ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วเดินตามมัน ในชีวิตของเราทุกคน มักจะมีช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ การตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราไปตลอดกาล บางครั้งเราอาจจะรู้สึกสับสนไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกเส้นทางไหนดี เราอาจจะฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างฟังเสียงของสังคม หรือทำตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกัน แต่ในที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง หัวใจของเรามักจะรู้ดีที่สุดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง การฟังเสียงหัวใจไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นในตัวเอง และความเต็มใจที่จะเสี่ยง แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้นคุ้มค่าเสมอเมื่อเราเดินตามเสียงหัวใจ เราจะพบกับความสุขความสำเร็จ และความหมายของชีวิตที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ การฟังเสียงหัวใจตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่เราเคยทำมา หรือปฏิเสธทุกคำแนะนำจากคนรอบข้าง แต่หมายถึงการที่เราตระหนักรู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และใช้ความต้องการนั้นเป็นแนวทางในการตัดสินใจ การที่เราเลือกทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่น จะทำให้เรามีพลังและความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ การฟังเสียงหัวใจยังหมายถึงการที่เราให้เกียรติตัวเอง เคารพในความรู้สึกของตัวเอง และไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของเราเอง และเราควรจะใช้สิทธินั้นอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าการเดินตามเสียงหัวใจไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจจะต้องเจอกับความท้าทายมากมาย อาจจะต้องเผชิญกับความผิดหวัง และอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราไม่ยอมแพ้ เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า เมื่อเรามีความมุ่งมั่นและความอดทน เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้และไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ได้ การเดินทางตามเสียงหัวใจอาจจะยาวนานและยากลำบาก แต่ก็เป็นการเดินทางที่คุ้มค่า เพราะมันจะนำเราไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและความหมายอย่างแท้จริง หลายครั้งที่เราอาจจะลังเลที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพราะกลัวว่าเราจะตัดสินใจผิดพลาด กลัวว่าเราจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นด้วย กลัวว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราต้องจำไว้ว่าไม่มีใครที่รู้ดีไปกว่าตัวเราเองว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เราควรจะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเรา และกล้าที่จะเสี่ยงที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ การที่เราไม่กล้าที่จะลองทำในสิ่งใหม่ๆ ก็เท่ากับว่าเราปิดโอกาสตัวเองที่จะได้พบกับความสุข และความสำเร็จที่เราอาจจะได้รับ การพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องตลอดชีวิต การฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเอง เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา และรู้ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิต เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการเพิ่มพูนความรู้ แต่เป็นการพัฒนาทัศนคติและ mindset ของเราด้วย การที่เรามีทัศนคติที่ดีและ mindset ที่ถูกต้อง จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ และประสบความสำเร็จในชีวิต แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิต เพราะมันเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เราอยากจะทำในสิ่งที่เราต้องการทำ แรงบันดาลใจสามารถมาจากได้หลายแหล่ง อาจจะมาจากคนที่เราชื่นชม อาจจะมาจากหนังสือที่เราอ่าน หรืออาจจะมาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการที่เราเปิดใจรับแรงบันดาลใจ และใช้แรงบันดาลใจนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า เมื่อเรามีแรงบันดาลใจ เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ และไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ได้ แรงบันดาลใจยังช่วยให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิต เพราะมันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ และทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิต การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คือการที่เราทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่น และทำในสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น การที่เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จะทำให้เรามีความสุขและความพึงพอใจในชีวิต เราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตของเราว่างเปล่า หรือไร้จุดหมาย การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายยังทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะเราจะพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและช่วยเหลือผู้อื่น การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถเริ่มต้นได้จากการทำสิ่งเล็กเล็กน้อยที่เรามีความสุข และค่อยๆ ขยายไปสู่สิ่งอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่า ความสุขและความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องรอให้เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง การที่เรามีความสุขและความสำเร็จขึ้นอยู่กับทัศนคติและ mindset ของเรา ถ้าเรามองโลกในแง่ดีและเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถสร้างความสุขและความสำเร็จให้กับตัวเองได้ การที่เรามีความสุขและความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีทุกอย่างที่เราต้องการ แต่หมายถึงการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามี และขอบคุณสำหรับสิ่งที่เราได้รับ การที่เรามีความสุขและความสำเร็จยังทำให้เราเป็นคนที่น่าดึงดูด เพราะคนมักจะชอบอยู่ใกล้คนที่ร่าเริงและประสบความสำเร็จ การให้เป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต เพราะมันทำให้เรามีความสุขและความพึงพอใจ การที่เราให้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีมากมายถึงจะให้ได้ แต่หมายถึงการที่เราเต็มใจที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น การที่เราให้สามารถเป็นการให้เงินทองสิ่งของ หรือแม้แต่เวลาและความช่วยเหลือ การที่เราให้ยังทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะเราจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และอยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การที่เราให้ไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรไป แต่กลับทำให้เราได้รับกลับมามากกว่าที่เสียไป การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง เพราะมันช่วยให้เรามีความรู้และความเข้าใจในสิ่งต่างๆ มากขึ้น การที่เราเรียนรู้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเรียนในห้องเรียน หรืออ่านหนังสือ แต่หมายถึงการที่เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเจอ การที่เราเรียนรู้ยังทำให้เราเป็นคนที่น่าสนใจ เพราะเราจะสามารถสนทนากับคนอื่นได้อย่างหลากหลาย การที่เราเรียนรู้ไม่ได้ทำให้เราแก่ลง แต่กลับทำให้เราหนุ่มขึ้น เพราะเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ และมีความกระตือรือร้นที่จะทำสิ่งใหม่ๆ การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต เพราะมันช่วยให้เราปล่อยวางความโกรธและความเกลียดชัง การที่เราให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการที่เราตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความโกรธและความเกลียดชังมาควบคุมชีวิตของเรา การที่เราให้อภัยยังทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น เพราะเราจะไม่ต้องแบกรับความรู้สึกที่ไม่ดี การที่เราให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเห็นด้วยกับการกระทำของคนที่ทำร้ายเรา แต่หมายถึงการที่เราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้การกระทำนั้นมาทำร้ายเราต่อไป การขอบคุณเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต เพราะมันช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี และขอบคุณสำหรับสิ่งที่เราได้รับ การที่เราขอบคุณไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีทุกอย่างที่เราต้องการ แต่หมายถึงการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามี และขอบคุณสำหรับสิ่งที่เราได้รับ การที่เราขอบคุณยังทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น เพราะเราจะมองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตของเรา การที่เราขอบคุณสามารถเป็นการขอบคุณคนอื่น หรือขอบคุณตัวเองก็ได้ การที่เราขอบคุณไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรไป แต่กลับทำให้เราได้รับกลับมามากกว่าที่เสียไป การมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต เพราะมันช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และไม่ปล่อยให้ความคิดและความรู้สึกมาควบคุมชีวิตของเรา การที่เรามีสติไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนั่งสมาธิหรือฝึกโยคะ แต่หมายถึงการที่เราใส่ใจในสิ่งที่ทำและไม่ปล่อยให้ใจลอยไปที่อื่น การที่เรามีสติยังทำให้เราเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น เพราะเราจะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ การที่เรามีสติช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเราจะสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น จงฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วเดินตามมัน เพราะมันคือเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและความหมายอย่างแท้จริง อย่ากลัวที่จะเสี่ยง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด และอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียน และทุกการเริ่มต้นใหม่ คือโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จงเชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อมั่นในพลังของหัวใจ เพราะหัวใจของคุณรู้ดีที่สุดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ และอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ